ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับวันนี้เราก็มีบอนสี สวยๆนะครับผม ที่เตรียมไว้ให้กับ FC ทุกท่านนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับ ก็ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดนะครับ ครับอุ้ยเดี๋ยวแจ้งค่าจัดส่งก่อนนะครับ30 บาทครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับผม30 บาทนะครับ สำหรับท่านที่ปลายทางก็50 บาทวันนี้มีทั้งไม้มีชื่อ แล้วก็ ไม้ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผมนะครับ กระถางนี้คือ ไม้เมล็ดครับผมนะครับ หลอดใหม่ล่าสุดนี่ครับ นะครับ ใบหนาแข็งนะครับผมนะครับแบ่งอยู่300 บาทนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็ คุณพระช่วยนะครับผมนะครับ แต่ไม่ใช่คุณพระนะลูกค้า แค่ว่า ชื่อเล่นๆครับผมนะคุณพระช่วยนะครับผมนะครับ ก็ มีหยอกล้อบ้างนะครับกับลูกค้านะครับกระถางนี้แบ่ง350นะครับ ต่อมาก็เกาะเกร็ดนะครับเป็นตัวหน้าม่วงนะครับผมนะครับ อีกหนึ่งหน้านะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับ ต่อมาก็ไม้เมล็ดนะครับผมใบจะยาวๆนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็200 บาทนะครับผมนะครับนี่ก็เกาะเกร็ดนะครับผมนะครับเป็นตัว ใหม่ๆเนาะลูกค้านะครับ เนี่ย ผมรับมาในนามเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับเนี่ย ครับ แต่ดันตัวนี้ดันเปิดเหลืองทอง <laughs> นะครับฮานาก้ากระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทน้องอยู่ในกระถาง6นะครับนี่ก็150 บาทนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับนะฮะ ก็กระถางนี้ก็ เหมือนกัน นะครับ150 บาทนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับหน้าม่วงนะครับ เกาะเกร็ดหน้าม่วงม่วงนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่ง อยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะครับผมนะครับรัวๆโวเคโนครับผมโวเคโนนะครับโวเคโน90 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น มีเหลือต้นเดียวเองเพิ่งไปเจอมานะครับผมนะครับเด็ดใบออกซะหมดเลยนะฮะ เพราะใบเขาซ้ำน้ำครับ เป็นเพชรเมืองย่านะลูกค้าเพชรเมืองย่านะครับผมนะครับเป็นไม้แรงอีกตัวนะครับผมที่น่าสะสมนะครับผมอย่างก็ทรงหน่อเลยนะพอโดนเด็ดใบไป3ใบนะครับผมนะครับ นะเอาไปเลี้ยงฟอร์มมานะครับผมนะครับแบ่งเพชรเมืองย่ากระถางนี้นะฟอร์มใหญ่ๆนะครับผมนะครับหลอดใหม่มานี่เหลืองทองเลยมาเลยนะครับผม150 บาทนะครับผมเพชรเมืองย่านะครับผม ครับเป็น มันตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม่ใช่เพชรราชานะลูกค้า ผมก็ทำจำนวนได้นะครับผมนะครับ จริงๆก็น่าจะติดแม่เนาะเหมือนเพชรราชานะครับผม แต่จะมีศิลาหุ้มทองผสมอยู่ด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ทศกัณฐ์นะครับผม นะฮะไม่รู้จะไปทางไหนนะครับเธอคือไม้เมล็ดนะครับผม แบ่งอยู่ที่200 บาทอันนี้เป็นหลอดใหม่นะครับเม็ดทศกัณฐ์มาเลยเนาะ นะผสมกับศิลาหุ้มทอง นะแฝงไปด้วยเพชรราชาโคตรเท่เลยไม้เหลืองเรานะครับผมนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับนะฮะ200 บาทนะครับผม กระถางนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ แยกหน่อมาหัวเบ้อเร่อเลยลูกค้านะครับผมไม้เมล็ดนะครับผม เป็นลูกของทรายชนนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาท อ่ะอันนี้จำนวนผมออกนะครับผมนี่คือ อะไรนะ นารายณ์ล้อมเพชรโอ้โหนะครับ นารายณ์ล้อมเพชรนะครับผมแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผมนะฮะ นารายณ์ล้อมเพชรนะครับกระถาง4ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับนี่คือ หนุมานชัยศรีนะครับเพราะว่าเขาผสมกับหนุมานนะครับผมนะครับกับสาวนครชัยศรีนะครับนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่120 บาทนะฮะ120 บาทหนุมานชัยศรีนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดอันนี้หน้าโคตรว้าวเลยนะครับน้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับ สายหวานนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับผมกระถาง6นะครับ ต่อมาก็เป็น หน้าสวยๆของ อะไรนะ ของ เจ้าของสิทธิ์ชื่อสกลนะครับ สกลนะครับ เจ้าของสิทธิ์นะสกล ทองล้นฟ้านะครับไอ้ที่งงอยู่เพราะอะไรผมนึกชื่อไม่ออกนะครับไม้เขาก็ดังอยู่ครับผมนะและที่สำคัญนะ เขาไม่ค่อยได้โปรโมทนะครับผมนะครับเป็นไม้ใหม่จดทะเบียนแล้วครับผมนะครับจดทะเบียนตั้งชื่อเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับหรือ4 เดือนก็บ่ฮู้นะครับ ก็อยู่ข้างบ้านเหมือนกันครับเจ้าของสวนนะครับก็แบ่งมานะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับทองล้นฟ้านะครับผมทองล้นฟ้าโคตรสวยเลยเป็นลูกของเทวาสุวรรณลูกค้า ผมว่าตัวนี้โคตร โคตรมีมิติเลยนะครับผม แล้วแต่มุมมองนะลูกค้านะทองล้นฟ้ากระถางละ150 บาทนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมนะครับต่อมากระถางนี้นะครับคือโอ้โหยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่เหลืออยู่3กระถางนะครับผมนะครับ เพชรบ้านปทุมนะครับผมกระถางละ 90 บาทนะครับผมนะครับไม่รู้จะใหญ่ไปไหนนะครับผมเอาออกนอกตู้แล้วลูกค้านะครับผมกลัวเขาโยงนะเอาเท่านี้แหละนะถ้าเกิดไม่ไปเราก็ไปเลี้ยงนอกตู้กันนะครับผมเธอต้องอยู่นอกตู้นะไม้แข็งแรงนะครับผม90 บาทนะครับผมนะหนุมานประสานกายเจอเขายกมือไหว้งอกๆเลยนะครับผมนะเธอสวยกว่านะใช่ครับผมไม่มีหนุมานประสานกายขายก็เลย <laughs> บอกเพชรบ้านปทุมสวยกว่าว่างั้นนะ นิสัยนะ ก็สวยจริงๆลูกค้านะครับผมกระถางละ90 บาท ขายเอาอะไรมา ต้นปักใหญ่ <laughs> ด่างก็สวยขาย90 บาทครับขายเอาชื่อเอาเสียงนะครับเผื่อได้ เอ้าทางนี้หัวเบ้อเร่อเลยลูกค้านะครับผมที่แรกผมไม่รู้ว่าเธอเดี๋ยวจะพูดเธออีกแล้วเดี๋ยวจะหาผมเป็นตุ๊ด นะครับไม่ให้เป็นตุ๊ดนะผมเป็นคนพูดเพราะครับ <laughs> ครับ อะไรวะเนี่ย แม่บ้าน ชมพูทวีปโอ้ไม่ได้ขายกันนาน ผมแบบอะไรอะ ผมไปซื้อกระถาง มือสอง หัวเธอ ติดมาด้วยผมก็เลย โอ้โหเบลอเลย เอาใส่ดินซะ ขึ้นเฉยนะครับผมนะครับสวยด้วยนะครับผมเอาไป60 บาทนะครับผม60 บาทชมพูทวีปนะครับผมนะต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะฮะ โอ้โห มันไม่เหมือนเกาะเกร็ดเลยก็จริงๆเขาผสมจากเกาะเกร็ดนะครับผม ก็เอาตามเจ้าของผสมนะคือเราจะไปบิดเบือนก็ไม่ได้เขาบอกว่าเป็นไม้เมล็ดที่เป็นลูกเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับ เนาะ โอ้หน้าตาหล่อทุกเลยนะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับผมนะครับเนี่ยครับ ฝากดารานพรัตน์นะครับผมนั่นหยอกหยอกลูกค้าเป็นไม้เมล็ดนะครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นดาราแผงอะไรก็ช่างเนาะเจอเขานี่ก็ เหวออะนะ สวยจริงนะครับผมนะฮะ เกาะเพชรเจ็ดสีนะครับผมไม้ที่สวนนี่แหละครับผมนะมีจำนวนนะครับผมขอแบ่งได้นะครับผมนะครับอันนี้เอามาโซ่เฉยนะ อ่ะกระถางนี้ไม่ใช่ เทวาสุริยันนะลูกค้า เนาะ แต่ก็แค่บอกเฉยๆว่าไม่ใช่นะครับเป็นไม้เมล็ดนะที่สวนนี่แหละนะครับ ก็เป็น จำไม่ได้นะลูกเต้าหล่อใครนะหลานยี่ปิกนี่แหละนะครับ อ่ะกระถางนี้ขายอยู่ที่250 บาทตัวนี้ใบยาวนะลูกค้ากระดูกดูกระดูกนะครับผม250 บาทน้องใหญ่แล้วนะครับผม เนาะหน้าตาก็เทวาสุริยันแต่ไม่ใช่ครับผมนะไม้เมล็ดนะครับสวยเนาะสวยจัดเลย นะครับโอ้โคตรโคตรโหดเลย นะกระโดดใส่เป็ดด้วยนะ250 บาทน้องไซส์ใหญ่เลยนะครับผมเอามาตรงนี้นะครับผมนะครับ นี่คือ ทอง อะไรนะ ทองศิลานะครับผมทองศิลานะครับผมอันนี้เป็นหน่อนะลูกค้าหน่อทองศิลาเฮ้ยมือสั่น โอ้ยเดี๋ยววางก่อนสั่น ผมเมื่อกี้เพิ่งลอกกาแฟไปด้วยนะแล้วก็มาไลฟ์ ลิ้นพันกันเลย150 บาทแยกหน่อทองศิลานะครับผมนะครับ ต่อมาก็ทองเหมือนกันนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้ก็ทองเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะแล้วแต่คุณลูกค้าจะไปตั้งชื่อนะครับผมนะครับแต่ผมเลยว่าเหลืองทองคัสพาสเทลเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง50 บาทนะครับผมนะครับแบ่ง50 บาทไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด50 บาท ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะโหเหลืองเหลืองไปไหนนะเพชรอมตะเนี่ยเจอเขาก็เขินเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ไม้เมล็ดที่สวนนะครับผมนะครับ โคตรหล่อเลยนะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทเลี้ยงแบบเอาแบบสวยงามเลยนะครับผมไม่ผิดหวังครับผมไม้เมล็ดที่สวนเลยครับผมนะ ผสมเองบ้างข้างบ้านมาผสมช่วยบ้างนะครับผมนะฮะ อ้าวนี่ครับผ่าแผงเป็นไงนะครับผมนะครับออปติมัสนะครับผมนะครับไม่ใช่นะเป็นศิลาผ่าแผงที่สวนนะครับผมหูฮาร์ปเครื่องเลยโอ้ยหลอดใหม่เธอผสมด้วยทองออกมาเลยนะครับกระถางนี้นะครับเอาแบบคนไวนะครับผม60 บาทโอ้ยขายเอาดังละงานนี้นะ อ่ะ ดารานพรัตน์แผงป้ายเขียวนะครับผม40 บาทนะครับผมนะครับผมมีมาหลายหน้านะลูกค้ามีทั้งตัวป้ายเขียวมีทั้งตัวพื้นดำนะครับผมนะครับอันนี้แอบไปอยู่ข้างๆอ่ะดาราประกายแสงนะเธอจะ ออกจะแผงๆไปแล้วนะครับผม40 บาทนะครับผมนะครับดารานพรัตน์แผงนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ทีเด็ดนะเป็นตัวดำม่วงนะครับผมเป็นตัวดำม่วงนะครับผมและป้ายเขียวเขียวอะไรเขียวนีออนนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่ง ขอราคานิดนึงนะครับตัวนี้ หายากหน่อยนะครับ40 บาทนะครับผมนะครับอันนี้เป็นแยกหน่อของ เทราปตีนะครับผม ไม่ใช่ใช่เทราปตีลูกค้ากระถางนี้นะครับ40 บาทเทราปตีแยกหน่อนะครับผมนะครับ เกาะเกร็ดนะครับผมไม่ไหวจะฮาร์ปนะครับผมเกาะเกร็ด40 บาทนะครับผมนะ2ฮาร์ปติดเลยเป็นไงโคตรเท่เลยครับผมราคา40 บาทเกาะเกร็ดนะครับผมเจน1นะครับผมรู้ได้ไงเจน1ผมเอาไม้บรรทัดวัดครับ เอ้าอันนี้ก็เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับ ตอนนี้กำลังโด่งดังเลยแต่เดินว่าฟุกจำนวนออกพอดีนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่80 บาทเธอหล่อครับผมนะม่วงปนทองเลยเป็นไงฮานาก้าเกาะเกร็ดกระถางนี้เขาขายกัน200นะแอบกระซิบนะครับกระซิบนะครับ200 บาทนะครับผมไม่ขายขาย เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้เท่านั้นแหละผมลืมอีกแล้ว เอ้ากระถางนี้เป็น อะไรนะเทพสายลุงเนาะ หน้าตาดีเนาะ40 บาทครับผมตัวนี้เหลืองทองนะครับผมตัวนี้เหลืองทองกว่าครับผมนะครับ40 บาทเทพสายลุงนะครับผมนะเป็นซิ้นผ่านะครับผม กระถางนี้ใบมีตำหนินะครับนะใบมีตำหนินะครับผมเดี๋ยวโดนด่าแน่เลยพอไปถึงนู่น เด็ดโอ้โหปวดใจกระถางนี้เทพสายลุงหน้าแดงหาโคตรยากเลยนะครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับผมว่าไปนู่น40 บาทนะครับผมกระซิบ อ้าวไม้เมล็ด ยังไง หน้าโคตรเลี้ยงเลยหน้าโคตรน่าเลี้ยงเลยเนาะกระถางนี้หัวเบ้อเร่อนะ ผมฝังหัวขึ้นเสยเลยนะครับผม นะกระถางนี้ด่างกระดูกเนาะโคตรเท่เลยหน้าเอาไปแบบ เก็บเกสรเนาะเลี้ยงไว้ให้ออกดอกเนาะแล้วเก็บไม้กระดูกแบบนี้นะแล้วเป็นไม้กัดสีผสมกับด่างนะกระถางนี้นะครับผม80 บาทนะครับผมนะครับ80 บาทโอ้ยก่อเกตตัวนี้ต้นโตแล้วนะหน้าม่วงหน้าม่วงนะครับหน้าม่วงไม่รู้หน่อหรือเปล่านะครับ80 บาทนะครับผมพ่อค้าบางทีปล่อยราคารวมๆราคาไม่เท่ากันกราบขอประทานอภัยนะครับผม พี่ชายของเพชรสุวรรณโชตินะครับผมนะครับ เวทมรกตนะครับแอบกระซิบนะครับ40 บาทนะครับผม เดี๋ยวมาละไม้แลหน่อย ไม้แลนิดนึงเดี๋ยวจะว่าไม่ปล่อยไม้แล มีเหมือนกันลูกค้าเป็นไง บอกแล้วให้เอาอ่ะนะวันนั้นน่ะให้เอาคุณลูกค้าไม่เอาผมขายแค่ 8,000 เองนะครับผมนะครับศิลาแผงที่สวน นะแต่ตอนนี้ใครจะเอาไปผ่านะลูกค้านะโอ้โห นี่มันเพชรแสงมณีเลยเนี่ยศิลาแผงบ้านผมลูกค้า แบ่งนะแบ่งนะครับผมเลี้ยงนอกตู้ครับผมนะครับ เลี้ยงนอกตู้กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่210 บาทเป็นไงเหลืองทองมาขนาดนี้นะครับผมโอ้โห210 บาท โอ้เอาอีกสักทีนึงนะหลายคลิปแล้วเนี่ย อะไรนะ อะไรวะ ลืมชื่อแล้ว ฮะอะไรเนี่ย ดูหน่อยดิ ชื่ออะไรเนี่ย สีเลิกงามนะครับผม เท่าไหร่ดีอะ40 บาทนะครับผมไม่รู้จะเหลืองไปโอ้หลอดใหม่ก็เหลือง40 บาทนะครับผมนะครับ เจ้าขานนะครับผมแยกหน่อเจ้าขานแยกหน่อ ไม่ไปจักทีนะครับผมเริ่มเขินแล้วนะ เจ้าขานแยกหน่อ เอ้า กระถางนี้เอาไปที่210 บาทนะหน่อ นี่อีกต้นนึงอีกต้นนึงลูกค้า หน่อเจ้าขานเขาขายกัน450อัษฎาวุฒิขายไม่ได้หรอกนะ หน่อเจ้าขานโอ้โห เนาะ210 บาทนะครับผม เอาละคงได้แพ็คกันบ้างแล้วเนาะ เรนูนครนะครับผมนะครับ90 บาท100 นิ้วให้ไป90 บาท โอ้โห นี่มันสยามนฤมิตหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะครับผมนะครับโด เนาะ เตี้ยซะด้วยนะลูกค้าและด่างโคตรดีเลยเนาะ บังเกิดเกล้านะครับผม200 บาทเป็นไง200 บาทฮานี่ก็มีนี่มีครับผมนะครับ200 บาทนะครับผมเนาะเป็นคู่ฝักของสยามนฤมิตนะครับบังเกิดเกล้านะครับแอบกระซิบนะครับผม200 บาทอ่ะ ยังได้ยังเอานะครับมีอยู่3ต้นเองนะครับผมนะครับบางเกิดเกล้าโหแล้วน่าจะเป็นพันเตี้ยเนาะอุ้ย ถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็ คอมแพคนะครับผม FC บอกโคตร <laughs> เอ้า กระถางนี้ไผ่สีสุกนะครับผมนะครับวันนี้เอากับผมนะครับผมไผ่สีสุกเขาขายกัน600-700นะครับผมนะ เอาไป250พี่อ้อขอโทษทีนะพี่อ้อรอไปตั้ง350มาคู่กันอันนี้ผมขายไม่ออกขายขาดทุนก็ได้ เนาะ อยู่นานหัวใจไม่ดีนะครับพ่อค้าอย่างนี้แหละ250ไผ่สีสุกพี่อ้อเอาไปอีกต้นก็ได้นะ <laughs> แม่จะกด เอาไป350ไม่ว่ากัน ขอเอ่ยชื่อหน่อยเอ้า กระถางนี้เป็น เทวาพิรักษ์ลูกค้าดูดิเปิดเข้มมาแล้วนะเขาขายกันก็900 บาทนะครับผม ผมให้700 บาทนะครับผม700 บาท นะครับ700 บาทเทวาอภิรักษ์นะครับผมเหลือต้นเดียวในสวนนะครับผมนะครับแล้วก็ หมดแล้วก็เดี๋ยวไปเอามาอีกกันเนาะ <laughs> นะ เอ้าซันเซ็ตแล้วครับผมซันเซ็ตกระถาง8นะครับผม โอ้โหม่วง เนาะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าโหดเลยไม่เอาสักทีลูกค้าก็ได้เนาะ เอาเฮ้อะเอาหูหลอดใหม่ กระถาง8 1,210 บาทจาก2,290ผมให้กระถาง8อันนี้ 1,210 บาทนะครับผมนะถ้าต่ำกว่า10 บาทนั่นคือขาดทุนแน่ๆ <laughs> หมายเอฟมาลูกค้าไม่ว่ากันนะครับเขาขายกัน 2,000 นะอัษฎาวุธเอาเท่านี้แหละเอาสัก10 บาทนะเมตตานะโอ้นี่เกาะเกร็ดหน้าม่วงอยู่นี่อีกต้นหนึ่งนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่250 บาทเด้อนะครับต่อมาก็แสงจันทร์นะครับผมนะครับไม้ rare item นะครับผมแสงจันทร์ คือต้นนี้เป็นตัวที่ว่าต้องดูใกล้ๆถึงจะเห็นเนื้อด่างนะครับผมก็เลยว่าเธออาจจะอยู่กับผมนานนะก็เอาแบบ ที่แรกเกาะขาคราวนี้เกาะเอวด้วยเนาะ <laughs> เริ่มเกาะเอวแล้วไม้แรนะครับผมนะครับเขาขายกัน 3,500 4,000 อัษฎาวุธขายอยู่ 2,600 เนาะ ไม่ไป เอาไป 2,500 เป็นไงนะครับผม 2,500 บาทนะครับแสงจันทร์นะครับผมไม้ rare item นะฮะ เอาตัวนี้ 2,900 นะครับผมครับตัวนี้ซื้อมาจุกเลยนะครับนะประมูลด้วยเราคิดว่าเราได้ถูกกันนะครับผมนะครับ 2,900 นะใครจะเอาไปก็นะแบ่งกันไปนะครับผมเลี้ยงมาจน2ใบใหม่เปิดโอ้โหเปิดติดกันนะครับผมแล้วเนี่ยเม็ดนะแม่ขนุนหนังขึ้นมาแล้วนะครับผม นะ 2,900 บาทนะครับผมนะครับ เริ่มเขินแล้ว 1,800 น่าสวยนะ บอกให้แม่พันธุ์นะเนาะศิลาแผงหน้าม่วงเนาะ นะ จะเจอเจ้าของไหมเนาะคลิปนี้เนาะ1,850 บาทเองนะครับ บางเจ้านะขายแอบกระซิบนะ ขายถึง 3,000 น่ะนะครับแต่ก็อยู่กึกเหมือนกัน อ่ะว่าไปอยู่ที่คนชอบอ่ะลูกค้า ไม้แต่ละตัวนะครับผมไม้แต่ละต้นนะครับอยู่ที่คนชอบแล้วก็บางทีที่เขามีราคาเพราะว่า ในท้องตลาดจำนวนมันมีน้อยว่างั้นนะครับผมนะฮะ ออปติมัสนะครับผมออปติมัส 1,200 บาทกระถาง8นะครับผม โอ้โห สวยเทพนะครับผม นี่ก็ออปติมัสนะครับผมตัวนี้ผมใกล้ได้ทำแล้วนะครับผม ซับประสานนะครับผม นี่ไม่ใช่อันนี้ซับประสานอยู่นี่โทษทีงงละ ซับประสานนะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่950 บาทนะครับผมกระถาง8เด้อลูกค้า เอาแบ่งครับผมนะครับ250 บาทเงาจันทร์นะครับกระถาง5นะครับ250 บาทนะครับผมนะครับ หอคำหลวงนะครับผมหอคำหลวงนะฮะหอคำหลวง เหลืออยู่ต้นเดียวเดี๋ยวไปเอามาอีกนะครับผมนะฮะเหลืออยู่ต้นเดียว เอาไป200 บาทนะครับผม200 บาทค่าจะส่ง30 บาทเองนะครับผมโอนปุ๊บแพ็คปั๊บนะ อย่างไวอะนะครับผมนะฮะ ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ รัวๆเนาะคลิปนี้เดี๋ยวขอแพ็คหน่อยนะขออนุญาตแพ็คหน่อย กระถาง6คุณลูกค้าทศกัณฐ์ลงสวน กระถางละ250นะดูนะดูที่ดูหลอดนู้นดิลูกค้า โอ้โหเหลืองมาเลยนะ250กระถาง6ราคานี้นะ ไปต่อแบบปุ๊ดๆเลยนะครับ250 บาททศกัณฐ์ลงสวน เป็นไงล่ะเล็ก แต่ เล็กแต่แบบ เสด็จอีเก้งอะลูกค้า250 บาทตัวนี้อนาคตโคตรดีเพราะอะไรเนื้อด่างอะมาเยอะนะครับผมแล้วเวลากัดสีนะโคตรเท่โคตรหล่อนะครับผมนะครับ อุ้ยเอาอีกสักทีนะไม้ของแม่บ้านนะครับผมนะครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย หนุมานประสานกายนะครับผม90 บาทไม่ไปอ่ะกระถาง เอาไป70 บาทนะครับผมนะ70 บาทนะครับผมจะได้แพ็คกันเนาะ70 บาทหนุมานประสานกายนึกถึงสมัยก่อนเนาะ โหราคา ก็ราคานั่นแหละ นี่ คุณลูกค้าผมมีหน่อต้นนี้นะเป็นไม้ที่ว่า เขาขายสิทธิ์มาแล้วคราวนี้จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเนินมะปรางนะครับผมแล้วก็เป็นคนดังด้วยนะครับผมนะครับ คือผมได้มาเนี่ย แค่เนี้ยนะครับผมนะครับ นะได้มาแค่เนี้ยนะครับผมนะครับ1,500นะครับผมนะครับ ได้มาแต่คราวนี้มาออกหน่อลูกค้า ออกหน่อแล้วก็ที่ผมก็เลี้ยงมานะ1,500เนาะก็รอเขาจะตั้งชื่อแต่คราวนี้ ก็เงียบไปนะเขาเป็นลูกของ ลูกของอะไรนะเดี๋ยว เขาก็บอกชื่อแม่มาด้วยนะ แม่พญา พุทธคินนะครับผม พ่อนาลีมังกรเนี่ยลูกเขาออกมาหน้าตากันเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมนะดูดิครับ เหลืองทองนะดูผมแบ่งหน่อละ500นะลูกค้าแบ่งหน่อละ500นะครับผมนะครับแบ่งหน่อละ500นะครับผมนะโอ้โหนะครับ ผมก็ได้มา 1,500นะต้นขนาดเนี้ยแล้วก็เลี้ยงมาขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมทำนะครับผมนะใกล้ได้ทำแล้วนะครับ แบ่งเอาไปถือร่วมกันนะครับ อาจจะมีชื่อนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะ เขาเรียกว่าทองอีหลีนะครับผมนะทองอีหลี ชื่ออาจจะเป็นภาษาเหนือนะครับผมนะครับ ทองอีหลีนะครับผมกระถางนี้นะครับ250 บาทนะครับผมไม้หัวเบ้อเร่อแล้วล่ะนะครับผมนะครับ เนี่ยหลอดใหม่อยู่นี่นะครับผมทองอีหลีนะครับไม้จากทางภาคเหนือนะครับผมนะครับ โอ้ย22 นาทีแล้ว เอาไงดี เอาต่อหรือจะเอาพอซ้ำนี่อุ้ยเดี๋ยวแบ่งแม่พันธุ์อีกสักต้นเนาะ เอา แม่พันธุ์นะ เดี๋ยวแบ่งให้ทุกคนไปทำนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็น แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ นะเป็นไม้เมล็ดนะ เป็นลูกยอดมงกุฎเนี่ยครับผมนะครับกับศิลาหุ้มทอง โอ้โหเนาะ เนี่ยถ้าเราอัดแดดมากๆนะจากที่ว่าเหลืองอย่างเงี้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะลูกค้า เนาะอันเนี้ย หัวเบลอนะลูกค้า เอาไปที่350 บาทนะครับผม อุ้ยถูกไปเปล่าเนี่ย ครับตามนั้นแหละ ลั่นไปแล้ว 094-729-4385 add ไลน์มาเลยนะครับลูกค้าใหม่นะครับผมนะครับให้ไวนะเอาแม่พันธุ์ตัวนี้ไปทำนะครับผมหรือเอาไปจดซื้อนะครับผม นะฮะ350 บาทนะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับถ้าคำพูดใดอัษฎาวุฒิ ผิดพลาดไปกราบขอประทานอภัยนะครับผมนะครับ ต้องบางทีก็มีหยอกล้อบ้างนะครับแต่บางทีเกินเลยก็กราบขอประทานอภัยนะครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ดูจนจบคลิปครับผมกดไลค์กดแชร์กดตรงหัวนิ้วโป้มือยกขึ้นให้หน่อยนะครับ ชอบครับผม ชอบชื่นใจดีครับผมนะครับคนเวลาทำคลิปแล้วมีคนยกโป้ให้นะครับ โหมีความสุขจริงๆนะครับผมนะครับ นะดูปุ๊บกดปั๊บยกโป้ปั๊บขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ